ครับผมสวัสดีครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับตอนนี้ผมอยู่อยู่ถนนสายเอเชียนะครับถนนหมายเลขหนึ่งนะครับกำลังจะมุ่งหน้าไปสู่อำเภอแม่จันนะครับแล้วก็อำเภอแม่สายนะครับวันนี้ มีแขกมาคือน้องนูนะครับนายธนูลูกอีสานนะครับลูกอีสานเล่นกินเที่ยวครับก็เลยมาพามาแวะชิมก๋วยเตี๋ยวร้านต้อมก๋วยเตี๋ยวเรือยกซดนะครับอ่าเดี๋ยวพาไปดูครับบรรยากาศเริ่มต้นที่ชามละสิบห้าบาทเองครับร้านนี้ลุงเด่นยังไม่เคยมาชิมนะก็มาลองมารีวิวดูว่ารสชาติหรือว่าหน้าตาจะเป็นแบบไหนครับตามมาดูเลยครับ สั่งกันหรือยังสั่งหรือยังครับก๋วยเตี๋ยวเรือสิบห้าบาทเองครับนี่เรากำลังจะมุ่งหน้าไป แม่จันนะครับเราไปไหนนะเราจะไปไหนกันนะ เราจะไปหากระทะผีสิงกันนะ <laughs> แต่ว่าก่อนจะไป คนบนดอยครับไปหาช่อง
ครอบครัวผีสิง
ครอบครัวผีสิงกันนะครับนะเดี๋ยวลองไปดูหน้าตาของ ก๋วยเตี๋ยวเราครับนี่เขาเพิ่งเปิดใหม่ร้านนี้ลุงเด่นผ่านมาบ่อยแต่ยังไม่เคยเจอครับนะ
ครับผมมาแบบนี้เนาะลูกค้าการันตีแล้ว
อ่านะครับเวลามาต่างจังหวัดเราก็ดูจากปริมาณลูกค้าเนี่ยนะครับดูจากลูกค้านั่งดูจากรถจอดนะครับนี่ครับเดี๋ยวพาไปดูครับ นี่ครับขอขอขอถ่ายหน่อยเพราะว่าพี่แกสั่งอย่างนี้แบบนี้ถ้วยนี้สิบห้าบาทนะพี่เนาะ นี่ครับถ้วยสิบห้าบาทนะพี่สั่งพี่สั่งเขาพี่พี่พี่ท่านสั่งมาเลยครับสี่ชามเนี่ยเดี๋ยวโรงเรียนจัดตามสักห้าชามนะครับมีมันเป็นก๋วยเตี๋ยวเกาเหลา ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกนะเพราะว่าเขาจะมีก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับมีผักให้ฟรีนะครับ ผักฟรีอยู่ทางนู้นนะครับเดี๋ยวตามไปดูครับครับ สั่งให้หน่อยครับ ไม่กี้เปลี่ยนใหม่ใช่ไหมเอาคนละกี่ชามดี
ห้าโมห้า
เอาห้านะโรงเรียนก็ห้าเลยครับ
อันนี้โกหกเหมือนกัน
เกี๊ยวเรือสิบห้าบาท
ก๋วยเตี๋ยวเรือถ้วยละสิบห้าบาทเอาคนละห้าชามมาเลยนะครับขายมานานหรือยังครับร้านนี้
ก็ ไม่รู้
เมื่อวานนี่หวะ
วินี่
อ๋อเนี่ยเนี่ยเจ้าของร้านจนนะครับเพราะว่าเพิ่งผมผ่านบ่อยแต่ไม่ค่อยได้เห็นนะครับ
อ๋อ เปิดสองเดือนค่ะร้านก็มีที่เชียงใหม่อยู่แล้ว
เปิดได้สองเดือนนะครับ อ๋อมีสาขานี่สาขาสองเหรอครับ
อันนี้สามแล้วค่ะ
อ๋อนี่สาขาสามเนาะครับนี่ครับสาขาสามนะครับสาขา สาขาแรกอยู่ที่ จังหวัดเชียงใหม่นะครับลองไป search ดูใน Facebook ก็ได้ครับต้อมก๋วยเตี๋ยวยกซดนะครับนะครับเดี๋ยวเราดูหน้าตากันครับก๋วยเตี๋ยวชามละสิบห้าบาทนะครับ ครับแล้วก็จะมีบริการผักนะครับผักนี่ฟรีถ้วยละสิบห้าบาทแต่ว่าฝักผักนี่ฟรีโรงเรียนยังเป็นฝัก <laughs> ครับแล้วก็น้ำดื่มนะครับ น้ำดื่มก็ฟรีครับแต่ว่าน้ำน้ำเปล่านะครับฟรีแต่ว่าน้ำอัดลมนี้ก็ขายตามราคาครับ
สั่งมา
เออนี่สวยนะครับเออเดี๋ยวนั่งตรงนี้เลยครับนั่งลองดูโรงเรียนสั่งห้าชามนะครับกับลูกอีสานก็สั่งกันไปเลยห้าชามนะครับจัดดูจริงๆลูกอีสานน่าจะสักสิบห้าชาม
เดี๋ยวรอครับเดี๋ยวรอ
<laughs> อาจจะมีเบิ้ลกันแต่ว่าคนบนดอยเขาเตรียมน้ำเงี้ยวขนมจีนอะไรไปรอเราครับ
เดี๋ยวจะอิ่มเกินไป
อ่าครับเราชิมดูครับนี่ผักกันมาแล้วครับ ครับผมมาแล้วครับ ห้าชามแรกของเรา
น่าจะสิบก็ได้นะพี่
เออครับครับ จริงๆลูกอีสานนี่จัดไปเลยครับเนี่ยอันนี้มันคำเดียวนะเนี่ยลองกินแบบคำเดียวให้ดูได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวผมตั้งตั้งกล้อง
กดได้ยังเออเออตั้งตั้งเลยตั้งเลย
ผมก้อนครับ
ห้าชามครับก็สมมติว่าชามละสิบห้าบาทสามสิบ เอ่อหกสิบเจ็ดสิบห้าบาทครับชุดนี้ครับของลุงเด่นมาแล้วครับ ของลุงเด่นเอาเส้นใหญ่นะวันนี้ครับลูกผู้ชาย ไม่กินเส้นเล็กเหรอ นี่ครับโอ้โห ยังมีอีกชุดหนึ่งครับ ครับผมนี่มาแล้วครับ ก๋วยเตี๋ยวเรือมันมีตั้งเส้นเล็กเส้นหมี่เส้นใหญ่นะครับสิบห้าบาทจัดไปเลยกับ ลูกอีสานคนละห้าชามครับ
แข่งก๋วยเตี๋ยวกับลุงเด่นครับวันนี้
เอา มาชิมดูเดี๋ยวผมจะตั้งกล้องเลยนะครับ เดี๋ยวตั้งกล้องนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง โอ้ยมันไม่ใช่เลนส์วายนะแต่ว่าก็พอพอได้เห็นครับมา
ครับ
ดึงดึงชามมาหน่อย ครับ จัดไปเลยคนละ ห้าชาม อิ่มถึงอิ่มถึงไม่แรงเลย กินชามละคำมอย
ครับ
เดี๋ยวก่อนอื่นเราขอชิมน้ำซุปมันก่อนครับ
เทซุป
อืมเกือบไม่ต้องปรุงอะ
ครับ
ถือว่าโอเคครับ
แซ่บมาก
ถือว่าโอเค
นะครับเป็นเนื้อเปื่อย
ไม่ต้องปรุงเลย
สิบห้าบาทปริมาณขอหยาดแป๊บนึงครับ
เอาดูให้กล้องนี้หน่อยดิเอากล้องให้ดูสิบห้าบาทเออ ผักฟรี
ครับ
น้ำฟรีนะครับ เกือบไม่ต้องปรุงแหละใช้ได้เลย
ครับแข่งกินก๋วยเตี๋ยวครับลุงเด่นครับผม ต่อให้ก่อนเล่น
เราอยู่คนละห้าไหม
<laughs>
ติดตามติดตามกันไปยาวๆนะครับ กระโดดใช้ได้เหนียวหน่อย
บ่ต้องปรุงนะครับแซ่บมาก
ไม่ต้องปรุงอ่ะไม่ต้องปรุง
อืม
แข่งกินไวเหรอ
กินไปเรื่อยๆครับ ไม่ต้องปรุงครับผม
อืม
สุดยอด
เอาครับ ถ้ามาจากจังหวัดเชียงราย
วันนั้นนะคนเต็มร้านครับมันสุดยอด
ถ้ามาจากจังหวัดเชียงรายนะครับมาถึง ก่อนถึงมอแม่ฟ้าหลวงไปอีกสัก สามกิโลก็ถึงมอมหาลัยแม่ฟ้าหลวงนะครับ
แซ่บมากครับไม่ต้องปรุง
เป็นหนึ่งครับ นี่แก้วน้ำใครไม่รู้อ่ะ ไหนของใครอันไหน
ลุงเด่นร้องแบบนุ่มเส้นปะ
ฮะเอาแลกกันไหมแลกกันไหมของผมเส้นใหญ่
แลกกันแลกกันครับ ครับผม
เอามาแลกกับเส้นเล็กดูครับ
โอ้เส้นหมี่ของผมเส้นหมี่
เส้นมีเส้นมี เส้นหมี่ได้เยอะกว่า
อันนี้เส้นใหญ่ครับ
เส้นหมี่ได้เยอะกว่า
ผมความแซ่บมากครับผมสุดยอดเลย ได้เนื้ออยู่สองชิ้น
เนื้อผักหน่อย
ครับผม นี่ครับก๋วยเตี๋ยวเรือของแท้ผักบุ้งเป็นผักเป็นป่องใหญ่ๆครับ
ผักบุ้งไทย ผักบุ้งไทย สามแล้วครับ สามผ่านไป
มีปลาด้วยครับผม
ไม่ต้องปรุงเนาะไม่ต้องปรุงแล้วครับ
แซ่บมากเลยครับผม
มันจะเผ็ดนิดๆเค็มพอดีแล้วก็กลมกล่อมน้ำซุปเข้มข้น
แต่สำหรับเด็กนี่ต้องบอกเพิ่นว่าอย่าเอาเผ็ดเด้อครับเด้อมันเผ็ดขึ้นเองเลยนี่เด็ก
สองสองชามนะครับ
แซ่บมากครับผม
ลอง จำได้ไหมคำผวนจังหวัดเชียงรายอ่ะ เดี๋ยวค่อยเปิดคลิปใหม่จะให้ท่องคำผวนจังหวัดเชียงรายครับ
มาเที่ยวเชียงรายต้องท่องได้ครับผมสบายอยู่แล้ว เหนือสุดในสยาม ชายแดนสามประเทศ
<laughs> ชายแดนสามแผ่นดิน
สามแผ่นดิน ถิ่นวัฒนธรรมล้านนา
อืม
ล้ำค่า พระธาตุดอยตุง
เออสุดยอดสุดยอด
ครับผม
ล้ำค่าถิ่นวัฒนธรรมล้านนาครับทางเหนือก็เป็นเมืองปะท้องเมืองล้านนา
ครับ นึกว่าล้านนานึกว่าเอิ้นแต่เชียงใหม่เชียงรายก็เอิ้นล้านนา
ล้านนาเหมือนกัน วัฒนธรรมล้านนาประเพณีล้านนา ภาคเหนือก็จะเรียกล้านนาหมด ผู้ก่อตั้งเมืองเชียงใหม่ก็ลูกเขาก็มาเป็นผู้ก่อตั้งเมืองเชียงราย
พันปีเมืองน้องกันบ่ ชนะครับผมชนะแล้ว
ตามผ่านไปครับ เอาด้วยหน่อยดิ
เอาแล้วเดี๋ยวจะกิน น้ำเงี้ยวน้ำ
ให้ให้ดู
เดี๋ยวจะไปหาพี่ธนง
เนี่ยเอาช่วยหน่อยดิ เอาช่วยหน่อยคนละใบอัน
ไปหาพี่คนบนดอยครับผมจะขึ้นดอยกันครับ จอดแวะกินเติมพลังเลย
แต่อร่อยนะ
อืม
ไม่ต้องปรุงครับ แวะชิมไม่เสียเที่ยว
แซ่บมาก ยอด
ฮัลโหล ครับ อ๋อวันนี้มาจะไปเอวหาคนบนดอยเหรอ ครับ กระทะผีสิงอ่ะ
โอเคครับผม แซ่บมากครับร้านนี้สุดยอดเลย
มันมีอย่างครับ
มาเชียงรายมาชิมเลยครับผม ไม่ผิดหวังครับก๋วยเตี๋ยวเชียงรายแซ่บมาก
เปิดเขาได้ตัวตัวในปีไหน
โอเคครับผมเห็นไหมคลิปหน้าขอบคุณครับ
อืมแบบนี้นะครับ ใช่แล้วครับรู้สึกเกียร์ออโต้ ยังเลย เดี๋ยวขอเดี๋ยวทางทีมงานไปจะติดต่อมาครับ ปิดคลิปไอ้คำขวัญจังหวัดเชียงรายทีนี้เมื่อกี้ไม่ถูก
เหนือสุดในสยาม
ครับครับเดี๋ยวถ้ามันวันไหนจะออกจะจะส่งลาเป็นพอเนาะ
ชายแดนสามประเทศ
ชายแดนสามแผ่นดิน
<laughs> สามแผ่นดิน
ครับ ขอบคุณเพื่อนที่เข้ามาติดตามครับ ผ่านมาทางเชียงรายลองมาเช็คอินร้านนี้ได้ไม่ผิดหวังครับ อร่อยแซ่บ จัดกันไปหกเจ็ดชาม แต่ว่าบ่ต้องได้ปรุงครับ แต่ว่าถ้าเป็นเด็ก เด็กเนี่ยอาจจะบอกให้เขาลดปริมาณของพริกลงนิดนึง มันจะออก เค็มนิดๆเผ็ดหน่อยๆ แล้วก็น้ำซุปนี่จะเข้มข้นเข้มข้นสุดๆนะครับ กินแบบไม่ต้องปรุงนะครับ แล้วเขาเสิร์ฟพร้อมผัก กินกับโหระพาถั่วงอกนี่ครับพวกนี้แล้วก็น้ำก็ฟรีครับ น้ำอัดลมอาจต้องซื้อนะครับ ใครผ่านไปผ่านมาลองมาชิมดูครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เดี๋ยวไปเจอกระทะโกลีจิงโกกระทะผีสิงครับ ขอบคุณเพื่อนที่เข้ามาติดตามครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ กดปิดให้หน่อย บาย มาเจอ เอฟ ซี เนาะอ่านอย่างก่อนครับ
เอ่อเบียร์ครับ
ไอเบียร์นะครับนี่ เอฟ ซี โรงเรียนเหมือนกันว่ามากินก๋วยเตี๋ยวแล้วนี่รสชาติไปได้ของครับไอ้
ก็กำลังมาเหมือนกันครับ
กำลังแต่อ๋อไม่ได้สั่งเลยครับ
อ๋อสั่งแล้วครับ
อ๋อกำลังสั่งเนาะครับ
ครับ
ผมก็ถือว่าผ่านนะเพราะว่า แต่ว่าเด็กอาจจะเผ็ดหน่อย แต่ว่าก็กลมๆนี่ครับน้ำซุปเข้มข้นดีนะครับว่างก็ไปเอาอาหารเนอะไอเบียร์ครับผม
ครับผมได้ครับ ครับผม
ขอบคุณเพื่อนนะครับมาที่ตามครับ สุดยอด สวัสดีครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตามครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นนะครับก็วิธีการกดติดตามหรือว่ากด subscribe นะครับวิธีทำก็คือนี่ครับ สมมุตินะครับนี่ครับกดติดตามตรงนี้นะครับ หรือว่ากดติดตามหรือกด subscribe ครับนี่ครับ นี่ก็คือกดติดตามแล้วนะครับ แล้วก็ ถ้าเป็นสมาร์ทโฟนหรือมือถือนะครับ สมมติเรากดติดตามเสร็จต้องการการแจ้งเตือนจากลุงเด่นทุกครั้งที่ที่ผมโพสต์คลิปลงนะครับเราก็จะกด ตัวระฆังตรงนี้ครับตึ๊ด กดนี้นะครับ นี่ครับพอกดนี่เสร็จเอ่อ เขาจะถามว่าคุณจะรับการแจ้งเตือนจากทุกครั้งไหมแล้วก็กด มันกดมันกดรับแจ้งเตือนนะครับพอผมเอาคลิปลงเสร็จเอ่อ มันก็จะไปดังในมือถือของเพื่อนๆเลยนะครับนี่ครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่มาติดตามครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับ